ยินดีต้อนรับสู่ Drive Vibe ช่องที่รวมพลังแห่งเหล็กกล้าเข้ากับประวัติศาสตร์ และพลังเครื่องจักรที่ขับเคลื่อนเรื่องราว หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบ นวัตกรรมทางทหารวิศวกรรมวินเทจ หรือหลงใหลในเสียงคำรามของยานเกราะวิดีโอนี้คือสิ่งที่คุณไม่ควรพลาดรับชมจนจบเพราะเราจะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวรายละเอียด และมรดกของรถถังที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงแต่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์อย่างยิ่งนั่นคือ T ยี่สิบแปด สองพันยี่สิบหก รถถังไทย คุณอาจเคยได้ยินชื่อ T ยี่สิบแปด ในบริบทของประวัติศาสตร์อเมริกันเดิมทีพัฒนาโดยสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง T ยี่สิบแปด ถูกออกแบบมาเพื่อเจาะผ่านป้อมปราการขนาดใหญ่ของเยอรมันอย่างงอเช่นแนวซิกฟรีดแต่วันนี้เราจะโฟกัสไปที่การดัดแปลงและบทบาทของ T ยี่สิบแปด ในบริบทของไทย โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบหก ในแง่ของการจัดแสดงการบูรณะและการศึกษาทางประวัติศาสตร์ มาเริ่มกันที่ภาพรวมเบื้องต้น T ยี่สิบแปด Super Heavy Tank คือยักษ์ใหญ่แห่งวงการรถถังมีน้ำหนักเกือบ เก้าสิบห้า ตันติดตั้งปืนใหญ่ ขนาด หนึ่งร้อย ห้า มิลลิเมตร และถูกสร้างมาเพื่อทำลายป้อมปราการคอนกรีต ด้วยเกราะที่หนามากบางส่วนหนาถึง สามร้อยห้า มิลลิเมตร พูดง่ายๆคือมันคือป้อมปราการเคลื่อนที่ แม้จะมีการสร้างต้นแบบเพียงสองคัน T ยี่สิบแปด ก็ไม่เคยถูกใช้ในการรบ และถูกยกเลิกในเวลาต่อมาแต่หนึ่งในรถถังคันหายากนี้ได้รับการอนุรักษ์ไว้ในประเทศไทย กลายเป็นที่สนใจในหมู่นักประวัติศาสตร์ทหารและผู้ที่หลงใหลในรถถัง มาต่อกันที่ภายนอก T ยี่สิบแปด มีจุดเด่น ที่ทำให้จดจำได้ทันทีคือระบบสายพาน สี่ ชุดแทน ที่จะใช้ สอง สายพานแบบรถถังทั่วไป T ยี่สิบแปด เพิ่มสายพานอีก สอง ชุด เพื่อกระจายน้ำหนักได้ดีขึ้น สิ่งนี้ทำให้มันมีเสถียรภาพอย่างยิ่งในสภาพพื้นดินที่ขรุขระแต่ก็แลกมาด้วยความเร็วที่ต่ำสุดๆ ความเร็วสูงสุดเพียง สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดีไซน์ภายนอกดูน่าเกรงขามตัวรถมีลักษณะเหลี่ยม เหมือนป้อมปราการติดตั้งลำกล้องปืนใหญ่ อันมหึมาด้านหน้ายาวประมาณ สิบเอ็ด เมตร และกว้างเกือบ สี่จุดสี่ เมตร เมื่อรวมสายพานด้านนอกเมื่อยืนใกล้ๆคุณจะรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่แบบไม่ต้องสงสัย แม้เวลาจะผ่านไปนานแต่ T ยี่สิบแปด ที่จัดแสดงในไทย ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีด้วยความพยายามในการบูรณะธรรมให้มันยังคงงดงามดังเดิมสะท้อนถึงความทะเยอทะยานทางวิศวกรรมในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ และความตั้งใจของทีมอนุรักษ์ไทยในปี สองพันยี่สิบหก ภายในตัวรถถังแม้จะแคบแต่ก็ใช้งานได้จริงออกแบบมาสำหรับลูกเรือสี่คน ผู้บังคับบัญชาพลยิง ผู้บรรจุกระสุน และพลขับภายในเน้นประสิทธิภาพมากกว่าความสบายมีแผงควบคุมแบบแอนะล็อก มาตรวัดกลไก และคันโยกสำหรับควบคุมช่วงล่าง และระบบป้อมปืน ที่นั่งพลขับอยู่ด้านหน้ามีมุมมองจำกัด แต่เพียงพอสำหรับการควบคุมเจ้ายักษ์นี้อย่างช้าๆ ส่วนพลยิงจะควบคุมปืน หนึ่งร้อย ห้า มิลลิเมตรผ่านระบบเล็งที่ใช้แรงคนล้วน ต้องอาศัยทักษะและความอดทน ผู้บรรจุกระสุน ต้องทำงานหนักในการบรรจุกระสุนขนาดใหญ่ในพื้นที่จำกัด ในด้านสมรรถนะ T ยี่สิบแปด ใช้เครื่องยนต์เบนซิน Ford จี เอ เอฟ วี แปด ห้าร้อย แรงม้าฟังดูอาจดูดีแต่เมื่อเทียบกับน้ำหนักเกือบ หนึ่งร้อย ตันทำให้เคลื่อนที่ได้ช้าความเร็วสูงสุด สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงวิ่งได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรบนถนน แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นเพราะ T ยี่สิบแปด ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายแนวป้องกันไม่ใช่เพื่อความเร็วหากมันถูกส่งลงสนามรบจริงคงจะเป็นฝันร้ายของฝ่ายตรงข้าม กลับมาที่ประเทศไทยและปี สองพันยี่สิบหก รถถังคันนี้มีความสำคัญอย่างไรในวันนี้ ประการแรกมันคือชิ้นส่วนหายากของประวัติศาสตร์โลกมีเพียงสองคันเท่านั้นที่ถูกสร้างและหนึ่งในนั้นอยู่ที่ประเทศไทยเป็นสิ่งที่แสดงถึงความมุ่งมั่นในการอนุรักษ์และศึกษา ประการที่สองมันเป็นไฮไลท์ของพิพิธภัณฑ์ นิทรรศการทางทหารและงานระดับชาติดึงดูดผู้เข้าชมทั้งในประเทศและต่างประเทศ ประการที่สามมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับวิศวกรยุคใหม่ แม้จะล้าสมัย ในแง่เทคโนโลยีแต่มันยังคงสร้างความตื่นตาตื่นใจด้วยขนาดการออกแบบและจุดประสงค์ที่ชัดเจน จุดเด่นอีกอย่างคือระบบสายพานที่สามารถถอดออกได้สายพานนอกสามารถถอดออกเพื่อเคลื่อนย้ายผ่านทางรถไฟ หรือถนนลดความกว้างของตัวรถลงถือว่าทันสมัยมากในยุคนั้น เกราะหน้ามีความหนาถึง สิบสอง นิ้ว แทบจะต้านทานอาวุธต่อต้านรถถังทุกชนิด ในยุคนั้นได้เป็นการออกแบบที่เน้นการรอดจากการโจมตีแบบเต็มที่ ปืน หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ที ห้า อี หนึ่ง ทรงพลังอย่างยิ่งสามารถเจาะทะลุป้อมปราการและเกราะศัตรูได้อย่างง่ายดายหากได้ลงสนามจริงอาจเปลี่ยนแปลงผลของการรบในบางยุทธการได้เลย ในบริบทปี สองพันยี่สิบหก ของไทย T ยี่สิบแปด มีบทบาทใหม่ ไม่ใช่อาวุธสงครามแต่เป็นสัญลักษณ์ของการอนุรักษ์ความทะเยอทะยานทางวิศวกรรม และประวัติศาสตร์โลกโรงเรียนต่างๆมักจัดทัศนศึกษาเพื่อมาชมรถถังคันนี้ทหารผ่านศึกก็กล่าวถึงมันด้วยความเคารพ ทีมงานช่างบูรณะในไทยต้องใช้เวลานานหลายเดือนในการฟื้นฟูตั้งแต่การขัดสนิมทาสีใหม่ซ่อมแซมภายในไปจนถึงการจัดแสดงอย่างสมบูรณ์แบบเป็นงานที่ต้องใช้ทั้งทักษะความรู้และความหลงใหล T ยี่สิบแปด จึงไม่ใช่เพียงแค่เหล็กและสลักเกลียวแต่เป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยวิสัยทัศน์และความทุ่มเทของมนุษย์ในด้านวิศวกรรม สิ่งที่ผู้สนใจรถถังสมัยใหม่สามารถเรียนรู้จาก T ยี่สิบแปด คือ การออกแบบที่มีจุดมุ่งหมายชัดเจนทุกองค์ประกอบตั้งแต่กรอบไปจนถึงปืนล้วนสร้างขึ้นเพื่อภารกิจเดียวทำลายป้อมปราการ เรียนรู้ข้อจำกัดของเทคโนโลยีรถถังอาจทรงพลังแต่ช้าขาดความยืดหยุ่น ต้องพึ่งพาระบบสนับสนุนอย่างมาก เรียนรู้วิวัฒนาการของรถถังตั้งแต่ T ยี่สิบแปด จนถึงรถถังรุ่นใหม่สะท้อนยุทธศาสตร์และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ก่อนจบมีข้อเท็จจริงที่น่าสนใจ T ยี่สิบแปด หนักมากจนต้องเสริมความแข็งแรงของสะพานก่อนที่จะเคลื่อนผ่านนี่แสดงให้เห็นถึงขนาดและความท้าทายของวิศวกรรมในเวลานั้น ที่ Drive Vibe เราเชื่อว่าทุกเครื่องจักรมีเรื่องเล่าเรื่องราวแห่งความทะเยอทะยานจุดมุ่งหมาย และความสามารถของมนุษย์ T ยี่สิบแปด รถถังไทยในปี สองพันยี่สิบหก คือมรดกคือสัญลักษณ์ และเป็นอนุสรณ์ของยุคที่ขนาดคืออำนาจแห่งสนามรบ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางกับเราในการสำรวจรถถัง ที่ไม่เหมือนใครหากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Drive Vibe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดเจ๋งเกี่ยวกับเครื่องจักรทางประวัติศาสตร์ที่เราจะนำเสนอในอนาคต แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าจงอยากรู้อยู่เสมอขับเคลื่อนด้วยแรงบันดาลใจ และร่วมสั่นสะเทือนไปกับ Drive Vibe